เป็นเบาหวานสุดท้ายต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต ในวัย 31 ปีที่ย้ายมาทำงานที่โรงพยาบาลรัฐบาล ต้องเจอคนไข้หลายโรคหลายอาการมากๆ และคนไข้หลายคนเนี่ยก็เตือนสติเราได้เยอะมากๆในการใช้ชีวิต ต้องบอกเลยว่าการที่ได้มาทำงานตรงเนี้ยทำให้เรารักตัวเองแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากๆเลยค่ะ การเจ็บป่วยแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่การเจ็บแล้วก็ตายไปเลย แต่มันเป็นการเจ็บซ้ำๆวันแล้ววันเล่าทุกชั่วโมงทุกนาทีทุกวินาทีเลยค่ะ แต่อีกเรื่องที่หดหู่ใจมากๆเลยก็คือคนไข้เบาหวานที่ไตวายแล้วต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต จากที่เคยเป็นแค่เบาหวานกินแค่ยาเบาหวานมาหาหมอ 3 เดือนครั้งหนึ่งต้องมาฟอกไตอาทิตย์ละ 3 ครั้ง เดือนหนึ่งก็ประมาณ 12 ครั้ง คนไข้เบาหวานบางส่วนเนี่ยพอไม่มีอาการแสดงก็จะไม่ค่อยมาตามนัด พอไม่มาตามนัดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงไปถึงไหนแล้ว พอเราไม่รู้ว่าน้ำตาลสูงก็จะไม่ควบคุมแล้วแล้วก็ขาดยาไปอีก เมื่อไหร่ก็ตามที่เบาหวานควบคุมได้ไม่ดีจะทำให้ไตเสื่อมลงเรื่อยๆค่ะ ซึ่งคนไข้ที่ต้องฟอกไตส่วนใหญ่มาจากโรคเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ เวลาเจอคนไข้ฟอกไตมาโรงพยาบาลเนี่ยนุ่มจะหดหู่ใจมากๆ ลองนึกภาพตามคนไข้นั่งซาเล้งมากับญาติเพื่อฟอกไตอาทิตย์ละ3 ครั้ง แค่มาหาหมอนานๆครั้งบางคนยังแทบไม่อยากมาเลย แต่เนี่ยเวลาชีวิตเกือบครึ่งอยู่โรงพยาบาลไปไหนก็ไม่ได้ คนนึงป่วยคนทั้งบ้านก็จะป่วยไปด้วยค่ะ ก็กลับมาถามตัวเองว่าเราอยากมีชีวิตอยู่แบบไหน ถ้าอยากมีชีวิตอยู่แบบมีความสุขก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ